ยูฮูสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาวาดรูป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และตอนนี้ผมก็จะต้องมาหารูปภาพในแล็ปท็อปเพื่อที่จะวาดนะครับ งั้นก็ตอนนี้ทำการเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วรอรอปุ๊บ ยูฮูเดี๋ยวต้องทำการใส่รหัส password เลย Enter ป๊อกแล้วก็เข้าไปที่ไฟล์โอเคเราได้รูปที่เราจะวาดแล้วนั่นก็คือ โกเท็น โกเท็น จัดไป ไป เราไปเริ่มกันเลยไปผิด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 สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะวาดรูปในกระดาษ Faber Castell นะครับยูฮูเริ่มจากการวาดวงกลมแล้วก็ตัดเส้นกลาง แล้วก็ต้องดูให้ดีว่าเราเนี่ยจับตำแหน่งของตาปากจมูกถูกหรือเปล่านะครับแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้วาดวงกลมแล้วก็ตัดเส้นเหมือนผมนะ บางคนก็แบบเริ่มจากตาแล้วก็ไปที่ดังหูจมูกไปเลยนะครับ แล้วแต่แต่ละคนที่จะวาดนะยูฮูโอเคดูกันไปยาวๆ เฮ้ยไม่ใช่ ดูกันไปไม่ยาวเดี๋ยวมันก็ร่างภาพเสร็จแล้วนะครับยูฮูเย่ตอนนี้ก็เริ่มร่างภาพใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วผมก็รู้สึกหิวมากเพราะว่ามันเที่ยงแล้วตอนนี้ ก็เลยต้องปล่อยวางไปก่อน แล้วก็ไปหาข้าวกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน โคตรหิวเลยตอนนี้ ก่อนที่จะออกจากบ้านเอ้ย ออกจากห้องต้องอย่าลืมปิดแอร์ปิดไฟนะครับ แล้วก็ตัดภาพมาตอนที่กำลังต้มน้ำแล้วก็บิดแก๊ส เย่ตามด้วยฉีดถุงมาม่านะ เพราะว่าหิวจะแย่อยู่แล้วไม่ นี่ได้สักที ฮ่าฮ่าไม่มีอะไรได้มั้ง โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการแกะถุงซอสของมาม่านะครับ ก่อนแรกต้องบีบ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 ให้มันเข้ากัน จากนั้นเราก็ทำการฉีกมันออกมา เออ หลังจากนั้นเราก็ทำการบีบมันเข้าไปในถ้วยที่มีมาม่าของเราอยู่นะ นี่ อร่อยเลย ยูฮู นี่มันรายการอะไรวะเนี่ยแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือซอสพริกนั่นเอง เขาเรียก เขาเรียกอย่างนี้เหรอ เออ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ตามด้วยการใส่ เอ่อ อะไรวะ อันนี้ อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้ เอาเป็นว่าผมใส่มันเข้าไปในถ้วยมาม่าผมแล้วกัน แล้วก็ผมชอบใส่หอมเข้าไปเพื่อที่จะทำให้มาม่าของเรานะมีกลิ่นหอมสดชื่นอยากกินต่อเลย ใส่เข้าไป ถามว่าทำไมไม่ใส่ในเตาอบหรือไมโครเวฟ เพราะว่าถ้าหากเรากินอาหารที่อบในไมโครเวฟบ่อยๆ มันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นมะเร็งมากกว่านะครับ และในมาม่าของผมก็ใส่ไข่ไปหนึ่งฟอง ยูฮูเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟครับ เฮ้ยเฮ้ยรอน้ำร้อนกันดิ หิวอ่ะ อืมอ่า หลังจากที่เรากินมาม่าของเราเสร็จเราก็มีแรงที่จะมาวาดรูปต่อ yeah และ step ต่อไปนี้ก็คือการตัดเส้นของโกเท็นนั่นเอง เราก็จะทำการตัดเส้นไปตาม step ของแต่ละคนนะนะ การตัดเส้นเนี่ยมีข้อดีและข้อเสียนะผมข้อเสียก็คือถ้าคุณตัดเส้นผิดนะมันก็คือผิดไปเลย แต่ถ้าคุณ ตัดเส้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้รูปของคุณสวยมากยิ่งขึ้น อันนี้ใครๆก็รู้มาอยู่แล้ว ยูฮู โอเคพูดมากปากเหม็นเหมือนตด เราจะไปดูกันตัดเส้น และฟังเพลงไปประมาณ สามสิบ วิละกันนะ Here we go โอ้ยหลังจากที่ผมนั่งตัดเส้นมานานแสนนาน ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงไปนะ ก็รู้สึกเหมือนจะไม่ไหวเอาซะละ ผมก็เลยคิดว่าจะต้องออกไปตากบรรยากาศด้านนอกดูสักแป๊บหนึ่งนะ ไปรับบรรยากาศที่สดชื่นแล้วก็พักสายตาสักนิดหน่อย ก็เลยตัดสินใจขึ้นเขา เอ่อหมายถึงเขาหลังบ้านนะครับผม <laughs> ยูฮูไปกันเลยไป นี่แหละที่ที่ผมจะขึ้นไปสู่บรรยากาศด้านบนนะนะ เดินทางต่อไป วู้ฮู้ Here we go เฮ้ยโคตรเหนื่อยเลยกู Yeah ถึงจุดชมวิวกันแล้วมาดูกัน สู่บรรยากาศแบบโคตรสดชื่น รอบๆก็ไม่มีอะไรนะ มีแต่ป่า เออ แล้วก็ด้านหน้าเป็นเขาที่แสนจะใหญ่ โอ้โห ตกไปมีพิการนะฮะแบบนี้ Yeah ทีนี้ก็หาที่นั่งครับผม นั่งกันยาวๆเลยทีนี้ อ่าโย่ผมก็พักผ่อนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็จะกลับแล้วผมก็เจอท่อนไม้ท่อนหนึ่งนะผมนี่แข็งแรงปะโคตรแข็งแรงเลยอะชืบอี นี่โชว์ไปหนึ่งที <laughs> ถึงเวลาต้องกลับไปวาดรูปแล้วนะ กูจะลงยังไง เอ่อ ทางไหนวะไอ้สัส เฮ้ยขาดหมดเลย ไปวาดรูปต่อ อ่าถึงบ้านแล้ว เย่ทีนี้ก็มาตัดเส้นของเราต่อ และผมจะทำเสียงแบบนี้ทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ยูฮูเราก็ตัดเส้นใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ และตอนนี้ก็ทำการลบเส้นสเก็ตนะครับ เยี่ยผมตัดเส้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ยูฮูและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเอารูปไปแต่งให้มันดูเท่นะครับเราก็จะทำการเสกมัน แล้วก็ตอนนี้เราก็จะมาสร้างแสงไฟหรือว่าเงาเรื่องแสงให้กับโกเท็นละกันนะครับผมโอเคไปดูกันเลยไปเย้ มันไม่นานครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับนะ ผมก็ได้ทำการกำหนดเวลาอยู่ที่สามสิบนาทีนะครับเพราะไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปนะครับ โยเล่นแล้วมันก็เละไม่เป็นท่าตอนนี้รู้สึกว่าใส่ฟ้าผ่าเยอะเกินไป และหลังจากที่ผมทำแสงให้โกเท็นเสร็จแล้วผมก็มาเล่นบาสเกตบอลเพื่อที่สุขภาพของเราจะได้แข็งแรง และผมก็มาซ้อมโยนบาสเอ่อ ใช่แล้วซ้อมโยนบาสไม่เข้าสักที หลังจากที่ผมเนี่ยเล่นบาสพอแล้วผมก็ เหนื่อยพอแล้วก็เลยมา ถอดรองเท้าออกแล้วครับเอ่อที่จริงมันก็ไม่เหนื่อยสักเท่าไหร่อะนะแต่ว่าผมจะให้ทุกคนดูอะไรยูฮูเออเออไม่ใช่โอ้ มึงมาตกอะไรตอนนี้ ผมละถอดใจเลยไม่รู้จะถ่ายคลิปยังไงวะเนี่ย งั้นก็ เรามาทาสีใส่รูปโกเทนของเราต่อดีกว่ายูฮู อ่ะทุกคนตอนนี้ผมตะโกนอยู่นะผมไม่ได้พูดครับผม <laughs> เปิดไฟเข้ามาเย่โอเคทาสีฮะทุกคน ยูฮู ผมก็ทำการทดลองสีไปแล้วเรียบร้อยต่อจากนี้ก็แค่การระบายสีเข้าไปนะครับผมอันที่จริงผมอยากพูดแต่ว่าฝนตกผมพูดไม่ได้เพราะว่ามันมีเสียงรบกวนจากฝนนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วให้ทุกคน enjoy กับคลิปได้เลย ไป โอเคฮะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับโกเท็นของเรา ต้องบอกเลยว่ามีจุดผิดพลาดอยู่นะครับ สังเกตเอาละกันไม่บอก <laughs> Don't forget to subscribe like and share ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไร คอมเมนต์มา รักคนที่ดูถึงตอนนี้นะครับ